สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ พาพี่น้องมาดูพระสมเด็จ องค์นี้เนื้อหนึกนุ่มนะครับ เหี่ยวย่นนะครับเป็นหนังช้าง สวยงามมากครับพี่น้องครับเรามาดูครับมาดูความสวยเห็นไหมครับ ซูมนะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเห็นว่าโอ้ยสวยยังไงครับนี่ฮะ สวยแบบชนิดที่ว่าแบบ เป็นสาวก็นางงามจักรวาลนะพี่น้องครับเห็นไหมฮะ สวยมากๆเลยครับพิมพ์ใหญ่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อนี้นี่โอ้โหเป็นเนื้อที่ เรียกว่าอะไรพี่น้องครับ สวยบาดตาบาดใจเหลือเกิน เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ซูมไม่เห็นชัดๆเลยโอ้โหเอาแบบว่า ไม่ต้องลงกล้องหรอกครับอย่างนี้ก็ดูแบบแท้ตาเปล่าหรือเปล่าพี่น้องครับ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่ครับ แล้วก็เหี่ยวย่นหนังช้าง ซูมแบบชัดๆอย่างนี้นะครับ ชัดๆแจ๋วๆเด่งๆอย่างนี้ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั่นก็จะเป็นเนื้อที่สวยมากๆเห็นไหมครับ หนึกนุ่ม สวยงามนะครับ หนึกนุ่มสวยงามนะครับ เนื้อนี่ค่อนข้างละเอียดมากองค์นี้ นะครับมีรูพุนปลายเข็มเต็มหมดเลยเห็นไหมครับ ลักษณะรูพุนปลายเข็ม เนื้อสวยนะครับสีก็จะออกเป็น ขาวอมเหลือง นะครับขาวอมเหลือง สวยงามครับสวยงาม ครับ พยายามให้พี่น้องเห็นทุกมุมเลย ค่อยๆดูเนาะพี่น้องเนาะ สบายๆคนที่ชอบสมเด็จแล้วดูแล้วสบายตาสบายใจ มีความสุขมีความสุขเนาะพี่น้องครับมีครับ ความสุขเล็กๆที่หาได้จากการนี่แหละดูพระ นี่แหละครับ ดูแล้วเพลินจริงๆเนาะพี่น้องครับ สมแล้วที่เป็นพระจักรพรรดิพระเครื่องนะครับสวยนะครับด้านหลัง เนื้อหาแบบนี้จะไปหาที่ไหนนะครับ ถ้าไม่ใช่จากพระสมเด็จวัดระฆังเท่านั้นแหละเนาะพี่น้องครับนี่ฮะ สวยงาม โอ้ สุดๆเนาะพี่น้องครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อหนึกนุ่ม เหี่ยวหนังช้างนะพี่น้ององค์นี้ครับสวยจริงๆครับผม